สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปลม channel นะครับกับผมเปรมนะครับมื้อนี้นะครับเฮาสิมาแกล้งลูกค้าตัดผม แกล้งแกล้งแบบว่า แกล้งทำทาคุยเป็นนอนเดึกนะครับแต่เวลาเฮาตัดเฮาก็สิ หลับไปนำนะครับ เอ้าเดี๋ยว ตามกันเบิ่งครับว่าสิมีผู้ใดลงมารายแรกนะครับมื้อนี้นะเอาคนเดียวซะก่อนเดี๋ยวเฮาแกล้งหลายคนนะครับ มาชมกันเลยครับ เมนยังว่าตุ๊ดบ่ หน่อย
อืม
ห้ามโต๊ะในห้องตัดผมเด้
ไอ้ตุ๊ดละ
ไปโรงเรียนอยู่มื้อนี้นะ
ไป
หึ ไปเฮ็ดหยัง
โอ้โห
เอ้า เอาส่งหยัง
ส่งนักเรียน
ฮะส่งจอนพร
ส่งนักเรียน
บ่ เป็นจอนพรบ่ นอนดึกอยู่เมื่อคืนนี่นะ
บ่ฮู้
หึ
บ่ฮู้
เจนอนดึกอยู่เมื่อคืนน่ะ
บ่ฮู้
จักทุ่ม
บ่ฮู้
ฮอดสองทุ่มอยู่บ่ฮอดสามทุ่มอยู่บ่
เลย
สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม
โอ้ ไอ้นอนเมื่อคืนนี่นะ ตีสามตีสี่ใช่ไหม
เอาคือนอนตีสามตีสี่
โอ้นอน บ่หลับ วันนี้ตัดผมอยู่กับเด็กนอนขนาดมันนะ เสื้อสีลาบตาแล้วเห็นบ่ขอบตาดำมันบอก โอ้อันนี้ขาวเอง ในมานอนเลิกเลยนะบอก ตัดผมอยู่แบบเผลอลับไปสองสามรอบไปได้วันนี้นะ นอนแต่ว่าโอ้ตาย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  ผมอยู่สิลับ ตาเซ่เขา ก็ลับวันนี้นะเดี๋ยวจี โอ้ นับมาอยู่ว่าตัดผมเนี่ย <laughs> ย้อนเลยวะ เฮ้ย ตาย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 ลองบอก โย เดี๋ยวบ่จี
อืม
โอ้ โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย โอ้ โย นี่แหละบ่อยากนอนบ่เจ
คือภาพอีกแล้ว
นอนซะก่อนบ่วะ หือ
ว่า เออหูสิขา
โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึง อยากนอนเว้ย เจ๊ง่วงก่อน อ้าย ไปสวงนอนเว้ย แต่แต่แต่ แต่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 โยก้มลงหยังเนี่ย
อ๋อนี่นี่ แล้วคือ
ฮะ อยู่อย่าพอเลยโอ้โหตัดผมเริ่มหนาขาวขึ้นเลยเว้ย
ยัง
จะเอ ติ้ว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 
อืม
อ้าว
อะไรนะ
อ๋อตัดผมแล้วก็หน้าขาวขึ้นเลยเว้ยหล่อเลย นี่นะ ก้ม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 ลงหา ซองมันกล้องหา บุกมือบายด้วย ไปเดี๋ยวเอาเงินทอนก่อน
ถ่ายคลิปมา
ครับผม ตามที่ได้เห็นนะครับ เป็นยังไงนะครับแกล้งลูกค้าคนแรกนะครับกัน <laughs> อดหัวมาอยู่นะครับอดหัวแล้วของมาอยู่วะยังไงก็ฝากไว้น้ำเลยด้วยครับฝากส่องเปลม channel นะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับกดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยว สิพยายามทำคลิปแกล้งคนออกมาเรื่อยๆนะครับลูกค้าตัดผมนะครับ ระวังไว้ให้ดี <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ